สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบทาโรต์อินเบอร์ลินนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาวราศีตุลและลัคนาตุล ในช่วงเดือนกันยายน 2563 นะคะ การทำนายก็เป็นภาพลักษณ์โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับทุกคนเสมอไปนะคะ เพราะว่าการทำนายอาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ตามสถานการณ์ของไพ่นะคะ ก็จะแบ่งออกทั้งคนโสดที่มีคนคุยแล้ว คนที่เป็นคู่เป็นครอบครัว กรณีพิเศษสำหรับมือที่ 3 หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าในช่วงเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ภาพลักษณ์โดยรวมของคน ส่วนใหญ่ใน YouTube นะคะ ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแต่อย่าได้คิดมากนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ภาพไพ่โดยรวมของคุณไพ่ใบแรกของคุณ 8 ไม้เท้า 1 เหรียญ 8 เหรียญ 4 ถ้วย 8 ดาบ พระราชาถือดาบ The Death 5 ดาบ Tower แล้วก็ไพ่สรุปของคุณได้ 2 ไม้เท้านะคะ ภาพลักษณ์โดยรวมความรักของคุณมองว่าได้อย่างเสียอย่างนะคะ แต่ในเดือนนี้ในหลายๆคนมุ่งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินเป็นหลักความรักเป็นรองนะ เหมือนกับว่าคุณเจ็บช้ำมามากแล้วนะคะ คุณก็เลยตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินมากกว่านะคะ คนโสดที่ยังไม่เจอใครพ่อม่ายแม่ม่ายมองว่าในช่วงนี้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ จะเป็นคนทางไกลหรือไม่ก็คนในสถานที่ทำงานเดียวกันนะคะ ลองมองดูนะ อาจจะเป็นคนที่รู้จัก และกลายมาเป็นคนรู้ใจก็ได้นะคะ จะเป็นคนในที่ทำงานหรือไม่ก็มีการติดต่อประสานงานเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ เป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ ที่จะเข้ามา มองว่าค่อนข้างเด่นนะคะสำหรับคนโสดที่ยังไม่เจอใครนะ แล้วก็คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่หรือว่าคุยกันอยู่ในช่วงนี้บางคนอาจจะมีปัญหา หรือว่าเพิ่งจะจบไปนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ Tower แล้วก็ได้ The Death นะคะ บางคนอาจจะเพิ่งจบกันใหม่ๆก็ได้นะ หรือไม่ก็มีการบอกเลิกกันนะคะ เหมือนกับว่าจะมีการบอกเลิกกัน ถ้าไม่คุณก็คนรักนะ เหมือนกับว่าความรักอาจจะถึงทางตันไปต่อไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าจบนะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อคาราคาซังกันมานานในหลายคนนะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเอารัดเอาเปรียบหรือว่าเห็นแก่ตัวมากเกินไปนะคะ และสุดท้ายก็เลยตกลงกันว่า ทางใครทางมันนะสำหรับบางคนนะคะ อาจจะไม่ทุกคนเสมอไป เพื่อต้องการเริ่มต้นใหม่หรือบางคนอาจจะบล็อกกันไว้ในช่วงนี้นะคะ ไม่ได้ติดต่อกันเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอะไรที่ ขัดแย้งกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างอาจจะบล็อกกันไว้ก็ได้ เพราะว่ามี8ดาบด้วยนะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้ติดต่อกันน่ะ แล้วก็ยังไม่สามารถตกลงเคลียร์ปัญหากันได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวให้ระวังด้วยนะ ในช่วงนี้อารมณ์ร้อนใจร้อนทั้งคู่นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามานะ ก็เลยทำให้ความรักภายในคู่ครอบครัวค่อนข้างเบื่อหน่ายนะคะ อันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ใช่ ทำอะไรก็เบื่อไปหมดนะคะ ต่างคนต่างอาจจะเบื่อกันก็ได้ หรือไม่ก็อีกฝ่ายอาจจะ รับภาระปัญหาแต่เพียงฝ่ายเดียวนะ หรือไม่ก็แก้ไขปัญหาเพียงฝ่ายเดียวอะ่ะ โดยที่อีกฝ่ายอาจจะไม่รับรู้อะไรก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ท้อจนถอดใจ ก็เลยกลายเป็นปัญหาเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นภายในคู่ครอบครัวก็ได้ ยังไงก็พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจกันนะคะ พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันจะดีกว่านะคะ เพื่อความรักจะได้ราบรื่นลงตัว ส่วนคนคุยกันอยู่ มองว่าในช่วงนี้ อาจจะมีปัญหาเรื่องน้อยอกน้อยใจนะคะ หรือว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาถ้าไม่คุณก็คนรักนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเบื่อคู่หรือว่าเบื่อคนรักของตัวเองนะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ถ้าบางคนที่มีปัญหากันนะคะ ส่วนคนที่รอคอยคนรักอยู่ ต้องการให้ติดต่อกลับมาในช่วงนี้ยังไม่มีการติดต่อนะ เพราะว่าลักษณะภาพไพ่ยังไม่ได้ติดต่อกันนะคะ เพราะว่า Tower The Death แล้วก็8ดาบนะคะ ยังไม่มีการติดต่อกลับมา ยังไงก็ต้องรอไปก่อนนะ มองว่าให้คุณตั้งอกตั้งใจทำมาหากินแล้วก็ ทำงานเก็บเงินจะดีกว่านะคะ ถ้ามีงานมีเงินรับรองได้ความรักดีๆจะเข้ามามีเองนะคะ ถ้าคุณมีงานดี มีเงินเด่น รับรองได้ ไม่ต้องไปแสวงหาความรักที่ไหน เดี๋ยวก็ต้องมีคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็คือภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ มองว่ามีทั้งด้านดีแล้วก็ ด้านร้ายนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนหลายๆคนนะคะ แต่นี้เรามาเจาะลึกซิสำหรับคนโสดที่คุยกันอยู่ในช่วงนี้ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ตัวตนของคุณ Magician เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะไพ่ใบนี้นะคะ เป็นคนที่เข้าใจพูดนะ พูดดีแล้วก็ เป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือนะคะ ไม่ว่าจะไปทางไหนมาทางไหนก็มีคนเมตตานะ ลักษณะเป็นคนที่มีณเมตตามหานิยมนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็หลงนะ ลักษณะเป็นคนที่พูดดี วาจาดีนะคะ มองว่ามีวาจาเป็นเลิศนะคะ พูดอะไรใครๆก็เชื่อนะ แล้วก็ไว้ใจด้วยนะคะ ส่วนตัวตนของคนรักคุณสองดาบนะ มองว่าคุณและเขาในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเรื่องเกี่ยวกับคำพูด หรือว่าการติดต่อสื่อสารนะคะ ที่มีเรื่องไม่เข้าใจกัน เหมือนกับว่ามีความขัดแย้งกันอยู่ หรือว่าคนรักคุณมีเรื่องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องตกลงหรือว่าเคลียร์กันกับคุณอยู่นะคะ เหมือนกับว่ามีการพูดคุยกันอยู่นะ เพราะว่าคุณก็ได้ไพ่เกี่ยวกับการสื่อสาร เขาก็ได้ไพ่เกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ แต่อาจจะเป็นการสื่อสารที่ไม่ลงตัวเท่าไหร่ ก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งมากกว่านะคะ ในช่วงนี้อยู่ในระหว่างการตัดสินใจสองจิตสองใจ ลังเลใจแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ หรือคุณอาจจะทำอะไรไว้ใจไม่ได้ก็ได้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าสงสัยในตัวคุณนะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ มองว่าคุณเองก็ไม่ค่อยซื่อสัตย์เท่าไหร่นะ เพราะว่าได้7ดาบนะคะ มองว่าเจ้าชะตามากกว่าเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็ไว้ใจยากนะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณทำอะไรลับๆล่อๆอยู่นะคะ เห็นไหมกำลังลักษณะเหมือนกับย่องๆอยู่นะ คล้ายๆว่าย่องเบาอยู่อะ ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดอะไรคุณคงไม่ย่องนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับลับๆล่อๆอยู่นะคะ คุณอาจจะทำอะไรผิดกับคนรักอยู่ก็ได้ หรือว่าอาจจะพูดความจริงไม่หมด โกหกปิดบังเขาอยู่ก็ได้นะคะ หรือไม่คุณอาจจะ พูดอะไรที่ทำให้เขาไม่ไว้ใจ หรือเขาอาจจะจับได้ในหลายๆครั้ง แต่เหมือนกับว่าคุณไม่ยอมรับความจริงนะคะ เขาอาจจะจับได้ว่าคุณน่ะโกหกเขานะ แต่คุณก็เหมือนกับว่าไม่ยอมรับความจริงนะคะ มีเรื่องปิดบังเขาอยู่นะ ลักษณะเป็นเจ้าชะตามากกว่านะคะ ไม่ใช่คนรักนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของเขาอะมองว่าเขาเป็นคนซีเรียสจริงจังนะ แล้วก็มีความหวังกับคุณสูงนะคะ เหมือนกับว่าเขาว่าคาดหวังเกี่ยวกับคุณสูง แต่เมื่อคุณทำอะไรที่ปิดบังลับๆล่อๆนะ เขาก็เหมือนกับว่า ค่อนข้างซีเรียสนะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ความคิดความรู้สึกของเขาว่าเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีเป้าหมายมีแผนการค่อนข้างดีนะคะ มีการวางแผนเอาไว้ในอนาคต เหมือนกับว่าคุณและเขาเคยพูดตกลงกันไว้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในอนาคตวันข้างหน้า หรือว่ามีความรักที่ยั่งยืนยาวนานนะคะ มีเป้าหมายร่วมกันที่เกิดขึ้น หรือว่าสิ่งที่ผ่านมานะ แต่ในขณะนี้เหมือนกับว่าคุณนะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ คุณอาจจะไว้ใจไม่ได้หรือว่าอาจจะพูดคุยกับคนหลายคนก็ได้ ก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งนะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะว่าจะเลือกใครหรือว่าไพ่ใบนี้คุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาก็ได้กำลังลังเลหรือว่าตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกใครนะคะ เห็นไหม มีบุคคลที่3เข้ามาหรือว่ามี3เหรียญน่ะ คุณกำลังกาลบาดอยู่นะ ว่าจะเอายังไงดีนะ จะเลือกใคร เหมือนกับว่าคุณน่ะ กำลังกระหยิ่มยิ้มย่องในเสน่ห์ของคุณนะว่ามีคนมาหมายปองหมายตาเยอะนะคะ ก็เลยคล้ายๆว่าเลือกไม่ถูกนะ ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใคร คุณก็ยังลังเลอยู่นะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์มองว่าคนรักคุณน่ะเขาน้อยใจนะ เหมือนกับว่าคุณเลือกไม่ได้หรือว่าตัดสินใจไม่ถูกนะคะ และคุณก็เหมือนกับว่ายังลังหรือว่า ยังดึงรั้งเขาไว้อะ ส่วนเขาก็อยากตัดใจจากคุณ แต่เหมือนกับว่าใจเขาก็รักแล้วก็ผูกพันกับคุณ เขาก็ยังตัดใจไม่ได้นะ ในหลายครั้งเขาก็อยาก move on นะคะ เหมือนกับว่าเขาอะน้อยใจคุณแล้วก็อยาก move on นะ แต่ใจเขาว่ามีความผูกพันกับคุณนะคะ ส่วนคุณเองก็ยังเลือกไม่ได้ แต่คุณก็ยังรั้งเขาไว้นะ เหมือนกับว่าคุณก็ยังไม่ปล่อยเขาไปนะคะ ลักษณะภาพไพ่ค่อนข้างมีปัญหานะ มองว่าเป็นคุณมากกว่านะคะ แต่ในขณะนี้เหมือนกับว่าคุณก็กำลังตัดสินใจเลือกอยู่นะ แต่จะเลือกได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ และในขณะนี้คนรักคุณน่ะ เขาก็พยายามตัดใจจากคุณเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าคุณไม่มีคำตอบที่ชัดเจนให้เขาอะเขาก็เลย ต้องการที่จะหันหลังให้คุณนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ตกลงเคลียร์กันได้นะคะ เพราะว่าภาพไพ่พื้นฐานมันก็มีทั้งดีและร้ายนะ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นปัญหาคลากระซังกันอยู่ก็ได้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้พูดคุยแล้วก็กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีนะคะ ถ้ามีแผนการมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันก็ขอให้กลับมาคืนดีกันในเร็ววันนี้นะคะสำหรับบางคนที่มีปัญหากันอยู่นะคะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวล่ะในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวตนของคุณเหมือนกับว่าปัญหาเยอะนะ5ดาบนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าภาระรับผิดชอบสูงนะ ทั้งนอกบ้านในบ้านนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจ มีปัญหามากมายเข้ามาถาโถมในช่วงนี้นะคะ ส่วนตัวตนของคู่คุณมองว่าเขาเป็นคนนิ่งๆนะ นิ่งๆ เป็นคนเงียบๆนะคะ เก็บความรู้สึก เป็นคนใจเย็นใจดี แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลพอสมควรไพ่ใบนี้นะคะ เขามีความรักให้คุณนะ แต่เพียงแค่ว่าเขาไม่แสดงออกนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคุณนะคุณก็มีความรักมีความห่วงใยให้กับคู่แล้วก็ครอบครัวนะ มองว่าคุณนะเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาแล้วก็มีความห่วงใยให้กับคู่แล้วก็ครอบครัวนะคะมีอะไรคุณก็ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่ามีความปรารถนาดีให้กับคู่นะคะไพ่ใบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของคู่คุณน่ะเขาก็เป็นคนที่จิตใจแกร่งนะเป็นคนเข้มแข็งทั้งกายแล้วก็ใจ แล้วก็สู้ มองว่าเขาอะ มีจิตใจที่สู้ปัญหาทุกอย่างนะคะพยายามที่จะแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะมีอะไรก็ตามนะเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อคู่พ่อเพื่อครอบครัวนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อคู่เพื่อครอบครัวนะคะไพ่ใบนี้ ต่างคนต่างก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะและต่างคนต่างก็มีความปรารถนาดีให้กันนะคะส่วนด้านความสัมพันธ์แน่นอนนะคะรักเดียวใจเดียวเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ต่างคนต่างก็เติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมีความรักที่เบิกบานสดใส เห็นไหมเป็นอะไรที่แฮปปี้มีความสุขนะคะมองว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคู่ มีชีวิตชีวานะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของ คู่ของคุณได้เดอะซันเป็นภาพไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะคุณก็ได้หนึ่งถ้วยเขาก็ได้เดอะซันน่ะ เหมือนกับว่าความรักของคุณดีวันดีคืนนะมีความสุขมีความสดใส เป็นอะไรที่แฮปปี้นะคะถือว่าความรักระหว่างคุณและคู่ยั่งยืนยาวนานนะคะ เป็นสิ่งที่เบิกบานมากๆเลยอ่ะเห็นไหมภาพไพ่เป็นอะไรเบิกบานมีชีวิตชีวา แล้วก็บางคนอาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันนะคะเหมือนกับว่าลูกอ่ะเป็น สิ่งที่เยียวยาจิตใจแล้วก็เหมือนกับว่า มีความมุ่งหมายในอนาคตร่วมกันนะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คืออนาคตนะคะ ค่อนข้างแฮปปี้มีความสุขตามๆกันเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะถึงแม้ว่าตัวตนอาจจะมีปัญหา มีภาระรับผิดชอบบ้าง หรือว่ามีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไข แต่สุดท้ายแล้วต่างคนต่างก็ ถือว่าเอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ต่างคนต่างก็มีความปรารถนาดีให้กัน ความรักของคุณก็ค่อนข้างยั่งยืนยาวนานนะคะ เป็นอะไรที่เบิกบานแฮปปี้มีความสุขนะคะแม่หมอก็ดีใจด้วยนะคะ หรือถ้าบางคนถ้ามีปัญหาก่อนหน้านั้นนะ ตามไพ่พื้นฐานที่เคยทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีเรื่องอะไรขัดแย้งหรือว่ามีปัญหาคลากระสัง บางคนที่มีปัญหากันก่อนหน้านั้นมองว่าจะกลับมาคืนดีกันนะคะ มองว่ายังมีโอกาสกลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอน เพราะว่าไพ่สรุปของคุณได้2ไม้เท้า มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ แต่เพียงแค่ว่าต่างคนต่างต้องให้โอกาสกัน แล้วก็ ให้เวลา แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นการดีที่สุดนะคะ อันนี้เราก็ไปดูซิสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักล่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มือที่3หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจน ตัวตนของแฟนคุณมองว่าเขาว่าเป็นคนที่ใจร้อนและเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าอารมณ์ร้อนใจร้อนมาไวไปไวนะ คาดหวังอะไรกับเขามากไม่ได้นะคะ ส่วนตัวตนของมือที่3มองว่าคุณน่ะ เป็นคนมีความสุขนะ คุณมีงานดี มีเงินดีนะคะ มีความสุข เพราะว่าคุณได้6ไม้เท้าอ่ะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณไม่ได้มีความทุกข์อะไรนะ คุณสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา และคุณสามารถพึ่งพาอาศัยได้ด้วยตัวเองนะคะ มองว่าคุณนะพึ่งตัวเองมากกว่าที่จะพึ่งพาอาศัยเขานะคะ เพราะว่าความคิดความรู้สึกของเขาอะ เป็นคนที่รักอิสระภาพเสรีภาพนะ ไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดหรือว่าผูกพันนะคะ หรือไม่ก็ไม่ชอบให้ใครมาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหรือว่าควบคุมคอนโทรล เขาต้องการอิสระภาพเสรีภาพ เป็นคนที่ชอบความสุขสบายนะคะ ส่วนด้านความคิดความรู้สึกของมือที่3มองว่าคุณนะเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี เป็นคนที่แฮปปี้มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมนะ ทั้งงานทั้งเงินนะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่ มองว่าคุณนะมีความอบอุ่น มีความอ่อนโยน แล้วก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนหรือว่าเป็นพ่อบ้านที่ดีนะคะ คุณมีทุกอย่างเพียบพร้อมนะ ดีไม่ดีอาจจะพร้อมมากกว่าเขาด้วยซ้ำไปนะคะ คุณก็เลยไม่ค่อยง้อเขาเท่าไหร่ แล้วก็มีจิตใจที่แฮปปี้มีความสุข ส่วนด้านความสัมพันธ์ของแฟนคุณน่ะ เขามีความทุกข์นะ เพราะว่าได้เดอะมูนนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขาว่ามีความทุกข์นะ หาความสุขไม่ได้ และเหมือนกับว่าเขามีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะ ส่วนด้านความสัมพันธ์ของมือที่3คุณก็รอคอยความชัดเจนจากเขานะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณรอคอยความชัดเจนจากเขาอยู่ว่าเขาจะเอายังไง เขาจะมีคำตอบที่ดีให้กับคุณไหม และเขาจะสามารถที่จะ มีความรักที่ดีให้กับคุณได้หรือเปล่านะคะ เหมือนกับว่าคุณนะไม่ค่อยคาดหวังอะไรกับเขามากนักนะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณอยู่ได้นะคะ เพราะว่าไพ่โดยรวมของมือที่3มองว่า ตัวตนความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ แฮปปี้มีความสุขนะ คุณไม่ได้มีความทุกข์อะไรนะคะ เหมือนกับว่าคุณไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับ เขามากนักนะ เหมือนกับว่าคุณนะไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับเขามากนักนะ และอีกอย่างเขาก็เป็นคนที่รักสนุกไม่ชอบความผูกพันนะคะ มองว่าตัวตนเขาอะเอาแต่ใจตัวเอง และความสัมพันธ์ของเขาก็ไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่นะคะ มีความทุกข์มากกว่า แต่มือที่สามกลับมีความสุขแล้วก็เบิกบานแฮปปี้นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือจิตใจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าสุขอยู่ที่ใจคุณเท่านั้นนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกสถานะความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ